ผ้าห่มนะคะ ลูกค้าตัวนี้เป็น ปลอกผ้านวม ไม่ใช่ผ้าห่ม เป็นปลอกผ้านวม แต่ใช้ห่มได้ ปูเตียงได้นะคะ สวยมาก หกฟุตครึ่ง ก็ใช้สำหรับเตียงหกฟุตกำลังดีนะคะ ก็จะมี ห้อยเลยเลยขอบเตียงลงไป เลยชายลงไป สวยสีขาว เป็นงานปักนะลูกค้านะ เป็นงานปัก ปักลาย ลายดอกกุหลาบ สวยมากค่ะ เป็นงานแบบว่าสวยสะอาดสะอาดคุณหนูลูกผู้ดี ลูกผู้ดีดูมีสกุล ดูเป็นแบบผู้ดี อ่า เป็นซิปนะคะ เป็นปลอกผ้านวม ความหนา ความหนาปานกลางนะคะ ถ้าเราไม่ใส่ไส้ผ้านวมลงไปก็จะเป็น ห่มได้ ด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นอย่างนี้ ความหนาปานกลาง เราไม่ใส่ปลอกผ้านวมก็คือ เอ้ย เราไม่ใส่ไส้ก็คือว่า ใช้ห่มได้เลย สวย ไม่มีตำหนิ แล้วก็จะมีนี่ที่ผูกไส้ด้วย เป็นงานเกาหลีนะลูกค้า